โมชิโมชิเพื่อนเพื่อนๆวันนี้บ้าปุ่น Channel จะมาสปอยหนังเรื่อง The Last Recipe สูตรลับเมนูยอดเชฟ หนังจากประเทศญี่ปุ่น จะเป็นยังไงถ้าเพื่อนๆแค่ชิมอาหารก็สามารถทำอาหารชนิดนั้นได้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ้าปุ่น Channel ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ หนังจะสนุกขนาดไหนไปชมกันเลย มิซึรุเป็นเชฟที่ทำอาหารให้กับลูกค้าที่ต้องการทานอาหารมื้อสุดท้าย หรืออาหารที่ร้านนั้นปิดไปแล้ว เพราะเขามีพรสวรรค์ในการชิมอาหาร และสามารถทำมันขึ้นมาได้เหมือนต้นฉบับทุกอย่าง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน เขาก็ยังจะจำรสชาตินั้นได้เสมอ ผมจะขอเรียกเขาว่าพระเอก ค่าอาหารสำหรับอาหารมื้อสุดท้ายคือ หนึ่ง ล้านเยน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขามีเงินแต่อย่างใด เขาได้เอาเงินที่เขาหามาได้มาใช้หนี้ร้านอาหารที่เขาเคยเปิด เพราะด้วยความทะนงตัวและความมั่นใจเกินตัวของเขา เขาไม่สนใจแม้กระทั่งลูกค้า นั่นทำให้ร้านอาหารของเขาไม่มีลูกค้าเข้าเลย ในอดีตพระเอกเคยอยู่บ้านเด็กกำพร้าซูซูรัน เขาจะออกจากบ้านไปเป็นเชฟ เจ้าของบ้านเลยบอกว่าถ้าออกไปเป็นเชฟก็จะตัวคนเดียวแล้ว เขาจะไม่ดูแลพระเอกอีกต่อไป ตัดมาที่ปัจจุบัน พระเอกได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งที่ต้องการให้พระเอกทำอาหารมื้อสุดท้าย ที่ปักกิ่งประเทศจีน พระเอกรับงานและรีบเดินทางไป คนที่จ้างเขาคือหยางฉิงหมิง เป็นหัวหน้าเชฟของรัฐบาลจีน คุณหยางอยากให้พระเอกตามหาตำรับสูตรอาหารจักรพรรดิของมหาจักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่งเขาได้ร่วมมือกับเชฟยามากาตะนาโอทาโร่ แต่ตำรับอาหารนั้นไม่ได้อยู่ที่เขา เขาอยากทานอาหารนั้นเป็นมื้อสุดท้าย ค่าจ้างในการทำงานครั้งนี้คือ ห้าสิบ ล้านเยน นั่นทำให้พระเอกถึงขั้นหันไปมองหน้าคุณหยาง และรีบตกลงรับงาน พระเอกได้ไปตามหาคนที่ชื่อยามากาตะนาโอทาโร่ แต่คนคนนั้นก็ได้ตายไปแล้ว แต่เขาก็ได้เบาะแสมาว่าได้มีคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าคินทาโร่ทัตสึมิ เขาได้เคยทำงานกับยามากาตะนาโอทาโร่ พระเอกไม่รอช้ารีบไปตามหาคินทาโร่ทัตสึมิที่ร้านอาหารของเขา แต่ภรรยาของเขาก็ได้บอกว่าสามีของเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว เธอเลยถามพระเอกว่าอยากลองชิมอาหารของสามีเธอไหม พระเอกทำท่าเหมือนไม่อยากจะสั่ง แต่เขาก็สั่งหมูต้มซีอิ๊วซึ่งเป็นเมนูเด็ดของร้านนี้ เมื่อเขาได้ทานคำแรกเข้าไป นั่นทำให้เขาตาโต เพราะว่ามันมีรสชาติที่ไม่ธรรมดา พระเอกของเราได้มาตามหาคนที่ชื่อโชทาโร่คามาตะตามที่ภรรยาของคินทาโร่ทัตสึมินั้นบอก คุณโชทาโร่คามาตะคนนี้เคยเป็นลูกมือให้กับยามากาตะนาโอทาโร่สมัยเขาทำงานอยู่ที่แมนจูประเทศจีน แต่คุณคามาตะได้บอกพระเอกว่าตำรับสูตรอาหารนั้นไม่ได้อยู่ที่เขา นั่นทำให้พระเอกถึงกับเซ็ง แต่คุณคามาตะก็บอกพระเอกว่าเขาสามารถเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่แมนจูได้ ถ้าอยากจะฟัง ตัดไปที่ปี หนึ่งเก้าสามสาม บนรถไฟที่กำลังแล่นไปแมนจูเรีย ได้มีคุณยามากาตะนาโอทาโร่และแฟนของเขาชิสึและโชทาโร่คามาตะที่ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่ เมื่อมาถึงแมนจูเรีย ทั้งสามได้รับการต้อนรับจากทหารที่ชื่อไทโชมิยาเกะ เขาเป็นผู้บัญชาการทหารฝ่ายญี่ปุ่นของที่นี่ เขาบอกว่าภารกิจนี้ถือว่าเป็นความลับสุดยอดของประเทศญี่ปุ่น ห้ามบอกใครเด็ดขาด นั่นคือการทำตำรับสูตรอาหารจักรพรรดิของมหาจักรวรรดิญี่ปุ่น เพื่อเลี้ยงฉลองในวันที่จักรพรรดิของญี่ปุ่นมาเยี่ยมแมนจูเรียแห่งนี้ เขาจะมีลูกมือคนจีนเพิ่มอีกหนึ่งคนคือหยางชิงหมิง เพื่อนๆจำได้ไหมคือใคร คนนี้ไง เมื่อหยางเจอคุณยามากาตะครั้งแรก หยางก็ไม่เชื่อว่าคนญี่ปุ่นจะสามารถทำอาหารให้คนจีนทานได้ คุณยามากาตะบอกให้หยางทำกับข้าวให้เขาชิมหน่อย หยางได้ใส่ผงอะไรบางอย่างลงไปในอาหาร คุณยามากาตะถามว่ามันคืออะไร หยางก็ไม่ตอบ หยางได้ทำฟักเขียวผลึกหยกมาให้คุณยามากาตะได้ชิม คุณยามากาตะได้ชิม และบอกว่ามันอร่อย เขาจะลองทำบ้าง คุณยามากาตะเริ่มทำฟักเขียวผลึกหยก โดยไม่ใช้ผงที่หยางใช้ และรสชาติกลับเหมือนที่หยางทำไม่มีผิดเพี้ยน นั่นทำให้หยางยอมรับในตัวคุณยามากาตะมากขึ้น คุณยามากาตะเริ่มทำเมนูแรกของตำรับสูตรอาหารนี้ โดยเขาจะทำปอเปี๊ยะปลาอายุกับซอสแตงโม คุณโชทาโร่ได้ทำปอเปี๊ยะปลาอายุกับซอสแตงโม ให้พระเอกทาน แต่พระเอกก็ตำหนิไปว่ามันเค็มไปนิดนึง คุณยามากาตะมีนิสัยเหมือนพระเอกที่ไม่ฟังใครและไม่เชื่อใจใคร นั่นทำให้เขาเป็นคนที่เข้าใจยาก แฟนของเขาอยากให้โชทาโร่กับหยางเข้าใจในความคิดของคุณยามากาตะ เธอจึงถ่ายรูปขั้นตอนต่างๆ เพื่อเอาไปทำตำรับอาหารให้ทั้งสองคนและคนอื่นๆ สามารถเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น คุณยามากาตะจะทำเมนูของสำรับสูตรอาหารนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง เมนูไล่ตามฤดูกาล มีเมนูอย่างเช่น กุ้งมังกรลอกคราบฉาบปลาเค็ม เนื้อมัตสึสกะจากประเทศญี่ปุ่นย่างแบบแรกับซอสลูกท้อ ตับห่านฟัวกราย่างกับซอสเกรฟฟรุต และแล้วเขาก็ทำเมนูครบทั้ง หนึ่งร้อยสิบสอง เมนู แต่บางอันคุณยามากาตะยังไม่พอใจ เขาเลยจะทำใหม่ ตัดมาในวันที่ลูกสาวของคุณยามากาตะคลอด แต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของภรรยาของเขา เพราะเธอได้เสียเลือดมากเกินไประหว่างคลอดลูก นั่นทำให้เธอเสียชีวิต แต่ยังไม่ทันที่เขาได้เห็นหน้าลูกสาว เขาได้เข้ามาทำอาหารที่เขาเคยทำให้ภรรยาของเขาทาน ตอนขอเธอแต่งงาน เพื่อเป็นการอาลัยเธอในแบบของเขา แต่มาที่ปัจจุบันคุณโชทาโร่ได้บอกพระเอกว่าเรื่องที่แมนจูเรียทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมให้ไปถามที่โรงแรมนี้ พระเอกได้มาตามที่คุณโชทาโร่แนะนำและได้มาเจอกับดามิกูเทนเบิร์ก เขาได้เล่าว่าในตอนแรกนั้นพ่อของเขาไม่ได้ชอบคนญี่ปุ่นเลย เขาไม่ต้องการใช้เชฟจากประเทศญี่ปุ่นในการทำอาหารในงานสานสัมพันธ์ยิวแมนจูเรียและประเทศญี่ปุ่น เขาต้องการใช้เชฟรัสเซียทั้งหมด แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้คุณยามากาตะยอมแพ้ ในวันงานเขาได้มาร่วมทำอาหารในงานกับเชฟรัสเซียคนอื่นๆ เขาได้เสิร์ฟกะหล่ำปียัดไส้โมจิให้ทุกคนทาน มันอร่อยซะจนทำให้พ่อของดามิตาถลน และยอมรับในตัวของคุณยามากาตะว่าเป็นเชฟที่เก่งคนหนึ่ง หลังจากจบงาน พ่อของดามิได้เรียกทั้งสามมาคุยเรื่องสูตรอาหารที่ทั้งสามกำลังทำ คุณยามากาตะบอกว่าอาหารถูกเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อสี่ปีก่อนมาก เพราะเขาได้สูญเสียภรรยาไป นั่นทำให้เขาได้เข้าใจว่าเขาควรให้โอกาสคนที่มาร่วมงานกับเขา และเชื่อใจว่าพวกเขาจะทำได้ แต่พระเอกกลับมองว่าคุณยามากาตะนั้นยอมแพ้และทำไม่สำเร็จเพราะเขาหวังพึ่งคนอื่นไม่ใช้ความสามารถตัวเองเขายังบอกอีกว่าคนที่มีพรสวรรค์ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนอื่นเมื่อพระเอกพูดจบดามิได้สั่งกะหล่ำปียัดไส้โมจิมาให้พระเอกได้ชิมดามิได้บอกว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนเมนูนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ดีพระเอกได้ชิมกะหล่ำปียัดไส้โมจิคำแล้วคำเล่าแต่เขาก็ไม่พูดอะไรออกมาตัดมาที่คุณยามากาตะเขาได้เอาตำรับสูตรอาหารที่เสร็จแล้วมาฝากไว้กับพ่อของดามิด้วยความรีบร้อนเพราะเขาคิดว่าในเมืองแมนจูเรียมีสายจากจีนคอมมิวนิสต์และมีสายจากรัสเซียนั่นทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยและเขาคิดว่าหนึ่งในนั้นคือหยางที่เป็นสายลับให้กับจีนคอมมิวนิสต์ที่คอยส่งข้อมูลต่างๆให้กับรัฐบาลจีนและเขาได้ไล่หยางออกไปดามิบอกว่าตำรับสูตรอาหารนั้นไม่ได้อยู่ที่เขาแต่คุณพ่อของเขาได้ฝากให้เขาเอาตำรับสูตรอาหารนี้ให้กับคุณหยางพร้อมจดหมายฉบับหนึ่ง พระเอกไม่รอช้ารีบกลับไปหาคุณหยางอย่างเร็วและถามว่าทำไมไม่บอกเขาตั้งแต่แรกว่าตำรับอาหารอยู่ที่นี่แต่คุณหยางก็ยังยืนยันคำเดิมว่าตำรับอาหารไม่ได้อยู่ที่นี่มีแต่จดหมายฉบับนี้ที่อยู่ที่นี่และเขาอยากให้พระเอกอ่านมันด้วยตัวเองในจดหมายได้เล่าความจริงที่เกิดขึ้นว่าการทำตำรับอาหารนี้ขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายจักรพรรดิจีนที่พยายามจะลอบปลงพระชนม์จักรพรรดิญี่ปุ่นด้วยการวางยาพิษในอาหารแต่สำหรับคุณยามากาตะจะไม่ได้รับผลเสียอะไรเพราะจะมีแพะรับบาปคนคนนั้นคือหยางชิงหมิงผู้ช่วยของเขานั่นเองนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไล่หยางชิงหมิงออกไปเพราะเขาต้องการปกป้องหยางไม่ให้เกิดอันตรายแล้วก็มีคามาตะที่เป็นสายสืบให้ประเทศญี่ปุ่นที่คอยตามดูคุณยามากาตะทำงานและทำให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หลังจากที่คุณยามากาตะรู้เรื่องทั้งหมดเขาได้กลับมาทำตำรับสูตรอาหารอีกครั้งโดยที่ใช้รูปถ่ายกับเอกสารที่ภรรยาของเขาได้เก็บไว้เขาใช้เวลาครึ่งเดือนในการทำตำรับอาหารนี้อีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ทำเพื่อรัฐบาลญี่ปุ่นแต่เขาทำเพื่อหยางคามาตะและภรรยาของเขาชิสึที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำตำรับอาหารนี้ขึ้นมามันเป็นสูตรอาหารของทุกคนคุณยามากาตะไม่ได้นำตำรับสูตรอาหารจักรพรรดิของมหาจักรวรรดิญี่ปุ่นไปให้พ่อของดามิแต่เขาได้เอาสูตรอาหารที่ทำกับทุกคนไปให้พ่อของดามิแทน ตัดมาในวันที่ผู้คนจากรัฐบาลจะมาลองชิมอาหารก่อนที่จักรพรรดิจะมาคุณยามากาตะได้เดินไปหาคุณซูซูกิที่เป็นเชฟทำงานให้กับรัฐบาลที่อยู่อีกห้องครัวหนึ่งเขามีลูกชายอายุพอๆกับลูกสาวของเขาเขาเลยจะฝากให้คุณซูซูกิดูแลลูกสาวให้เขาด้วยในระหว่างที่คุณยามากาตะเสิร์ฟอาหารเขาได้รินเหล้าลงบนตำรับสูตรอาหารที่ท่านนายพลต้องการจะวางยาพิษจักรพรรดิญี่ปุ่นแล้วพูดว่าอาหารของเราจะไม่มีการวางยาพิษเป็นอันขาดเมื่อเขาพูดจบเขาได้จุดไฟเผาตำรับสูตรอาหารที่ทำมานานกว่าห้าปีต่อหน้าทุกคนนายพลโกรธมากและสั่งขังคุณยามากาตะทันทีคามาตะคิดจะช่วยคุณยามากาตะในตอนนี้แต่มันก็สายไปแล้วนายพลได้เข้ามาในห้องขังและปลิดชีวิตคุณยามากาตะด้วยการยิงหัว คุณหยางเล่าว่าเมื่อเขาได้รับจดหมายกับตำรับอาหารเล่มนี้ เขากับคุณคามาตะได้เดินทางไปหาลูกสาวของคุณยามากาตะ ตอนนั้นเธอมีลูกชายอายุสามขวบ เพื่อเอาตำรับสูตรอาหารนี้มาให้เธอ เพราะมันสมควรเป็นของเธอ คุณซูซูกิได้ทำตามสัญญาที่ให้กับคุณยามากาตะ โดยเขาได้เลี้ยงดูลูกสาวของคุณยามากาตะจนโตเป็นสาว ลูกสาวของคุณยามากาตะได้เปิดร้านอาหาร โดยเธอเอาเมนูมาจากตำรับอาหารของพ่อเธอ อยู่มาวันหนึ่งร้านข้างๆเกิดไฟไหม้ นั่นทำให้ร้านของเธอโดนไฟไหม้ไปด้วย เธอได้วิ่งฝ่าไฟเข้าไป เพื่อที่จะไปเอาตำรับอาหารของพ่อเธอ แต่เธอก็ต้องแลกมาด้วยชีวิต พระเอกเริ่มจำขึ้นมาได้ลางๆว่าเคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คนที่ดูแลพระเอกต่อจากแม่ของเขาก็คือ คุณไทจิ เขาเป็นลูกชายคนเดียวของคุณซูซูกิ เขาเป็นเจ้าของบ้านเด็กกำพร้าซูซูรันที่พระเอกอยู่ในตอนเด็กนั่นเอง คุณหยางบอกว่าทุกอย่างมันเป็นการวางแผนมาหมดแล้ว ในวันที่คุณไทจินั้นเสียชีวิต ทุกคนก็ได้มาวางแผนกันว่าจะเอาตำรับอาหารนี้ให้พระเอกยังไงดี ถ้าให้แบบง่ายๆ พระเอกก็คงไม่เห็นคุณค่าของมัน เพราะขณะงานศพของคุณไทจิที่เลี้ยงดูพระเอกมาตั้งแต่เด็กเขายังไม่มาร่วมงานเลย และแล้วพระเอกก็ได้ตำรับอาหารนั้นมาอยู่ในมือ พระเอกได้อ่านจดหมายที่คุณไทจิเขียนให้เขา และนั่นทำให้เขารู้ว่าคุณไทจินั้นเป็นห่วงเขามากที่สุด และเมนูสุดท้ายในตำรับเล่มนี้คือแซนด์วิชเนื้อชุบแป้งทอดของโปรดของพระเอก และนั่นเป็นลายมือของแม่เขา พระเอกได้ลองทำแซนด์วิชเนื้อชุบแป้งทอดสูตรของแม่เขา เมื่อเขาได้ทานเข้าไปคำแรก เขาถึงขั้นน้ำตาไหล แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนัง The Last Recipe สูตรลับเมนูยอดเชฟ ดูแลหิวข้าวเลย ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของช่องเรา บ้าปุ่น Channel นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า จ้าเนมาเตเน